เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับ คันนี้ เป็น Toyota นะครับ Toyota Corona ครับ ปี เก้าเจ็ด ครับราคาเพียง สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง เอาไปขี่กันแดดกันฝนได้สบาย ราคามอไซค์ครับ ใช้น้ำมันล้วนๆ เครื่องเกียร์ดี ภาษีไม่ขาด มีประกันชั้นสามให้ด้วย เอาไปใช้งานกันได้เลย คุ้มๆ สภาพยังสวยๆตามรูปครับ ทะเบียนสวยด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันครับ และไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย เนี่ยสีสันสวยเงางาม ดูสวยเลยทีเดียวครับ เกินราคาคุ้มค่ามาก ตัวรถก็กว้างขวางนั่งสบาย เครื่องเกียร์ดีครับ ขับทางไกลได้สบายๆเลย เล่มเอกสารพร้อม รุ่นนี้ใช้งานทางไกลไม่ต้องห่วงครับ ทนหายห่วงแน่นอน โตโยต้าครับ เกียร์ออโต้ เบาะหนังสภาพดีนะครับ ห้องโดยสารสะอาดเอี่ยม เป็นรถปี เก้าเจ็ด นะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า สุดคุ้มครับราคานี้ ท่านใดหารถใช้งานอยู่ก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ คันหน้าครับเดิมๆบางๆครับ นี่ครับตรงด้านซ้ายมือของกอ ตรงกลางของคานนี่ครับ สีบางจนแทบจะถึงเนื้อเหล็กนะครับ ก็คือไม่เคยทำสีมาใหม่ ไม่เคยมีการชนนั่นเองนะครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ รอยพับรอยอาร์ตโรงงานยังอยู่ครบๆ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ไปดูทดลองขับกันได้ หาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ